มึงรู้จ้ะมื้อนี้ก็ อยู่ในหัวในสวนคือเก่าเพิ่นมาเลี้ยงงัวเนาะจ้ะเนาะวัวน้องไข่มุกเนาะจ้ะ วัวน้องไข่มุกคนสวยล่ะจ้ะ มึงรู้จ้ะ เพิ่นมีสวนก็ปล่อยเข้าสวนนี่ล่ะจ้ะ มีแต่โตหนาฮักเด้อจ้ะโตน้อยๆก็ได้โตใหญ่ๆก็ พุ่นน่ะจ้ะ อันนี้โต โอ้เป็นนึกว่ามันโตผู้เนาะจ้ะเนาะเป็นตัวเมีย พุ่นน่ะจ้ะนะจ้ะ วิถีชีวิตเกษตรเนาะ สวนหญ้าเพิ่นปลูกไว้แล้วเพิ่นก็ปล่อยมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ปล่อยเข้ามาให้ ทำความสะอาดสวนเลยจ้ะสวนยูคาเนาะ ทำความสะอาดไปพร้อมเลย หญ้าจะได้บ่รกเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง วัวน้องไข่มุกคนสวย จ้ะ พี่น้อง เอาบรรยากาศ ธรรมชาติมาให้ชมจ้ะ จ้ะสวยงามมาก นี่ละจ้ะ แดดร่มร่มตกพี่น้อง คนก็เย็นจ้ะ เพิ่นก็อยู่สบายเด้อจ้ะเพิ่นน่ะ อ้ายเพิ่นอยากเพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นสงสัยว่า เฮ็ดหยังน้อว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นอยากเข้ากล้อง นี่ละจ้ะ วิถีชีวิตเกษตรเนาะ ก็ปล่อยเลี้ยงจ้ะ หน้าแล้งก็จะสบายแน่เนาะจ้ะ เพราะว่ามีที่กว้างๆก็สามารถปล่อยได้เนาะ แต่ว่าหน้านี้เราก็ต้องเลี้ยงตามรั้วตามสวนเจ้าของจ้ะเพราะว่า คน ปลูกสิ่งปลูกของหลายเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือปลูกของทั่วไปเนาะ นี่ล่ะจ้ะวิถีเกษตรเนาะบางมื้อเพิ่นก็ต้อง ไปตัดหญ้าเด้อจ้ะเอามาเป็นคันรถไถเลยเด้อจ้ะหญ้าเต็มรถมาเลยเด้อจ้ะเพราะว่า วัวทั้งหมดมีอยู่สิบเอ็ดตัวเนาะพี่น้องพุ่นน่ะจ้ะ เข้าไปกิน นี่แหละจ้ะวิถีชีวิตของเกษตรเนาะ บ่ว่าจะหน้าที่การงานอันใดก็ มีความลำบากหมดซุอย่างแหละจ้ะแต่ก็สู้บ่ถอยจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า